La mer.
โอ้โห อากาศเดือนเมษายนนี้มันร้อนจริงๆค่ะ ร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วแถมในวันนี้เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงสงกรานต์เนี่ยจะยิ่งร้อนหนักเข้าไปอีกค่ะ เป็นอันว่าขนมหวานในวันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องดื่มคลายร้อนค่ะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ปั่นนี่ง่ายมากๆเลย เริ่มทำเลยดีกว่าเนาะ
La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons
เสร็จแล้วค่ะ
avec des anges.
หายร้อนแน่ๆไปละ
La mer, bergère d'azur infinie. Voyez
ให้ถ่ายว่าใส่อะไรบ้าง
près des
หนึ่งนั้นแตงโมวาตามิว
ถูกต้องนะครับ
แตงโมปั่นใส่วาตามิว
ให้ถ่ายอีกครั้งหนึ่ง
โอ้อะไรวะสตรอเบอรี่
อ้า
โอ้
ว
ยมันมีเม็ดไอ้โอ้ติดอยู่กับปากหน้าตีปากให้แตก แหมใครเอาเรื่องเนี้ยคือมันติดอยู่กับปากเลยมัน
แตงโมอะไรเราไม่ใช่แตงโมซะหน่อยแต่สีเออคล้ายๆสีสีเป็นแดงๆอย่างเงี้ย น้องโก้อยากให้เล่าถึงตอนที่จีบกับแฟนคนเนี้ย จริงๆแล้วคือเริ่มแรกเนี่ยมัน ไปไปเป็นมายังไงคือเราไปเจอเจออย่างงี้เนี่ย
แต่ละคนด้วยกันที่ อืม ละเมิง
อืม
เชียงใหม่ เราปวดท้องแล้วเราไม่ได้มีผู้จัดการไปด้วยไงก็แบบว่า
ปวดท้องแบบจะ
หนักเลยแหละ
อุดอู่อย่างเงี้ย
หนักเลยแหละ
อืม
ทำไงดีวะก็แบบว่าน้องก็นั่งล้างจานอยู่น้องเป็นเพื่อนพี่หน่อย
อ่าเพราะว่าเรากลัวผี
โอ้ผี
อ่า
น้องเดี๋ยวน้องเข้าไปในห้องน้ำชายกับพี่นะมันก็มันก็มองหน้า
อืม
เป็นเป็นเพื่อนหน่อยกลัวผี
อ่า
มันก็ไปในห้องน้ำแล้วมันก็นั่งกัดสมาธิอยู่อ่างล้างหน้า
อ่า
เราก็นั่งนั่งอื้อเนี่ยมีกำแพงกั้น แล้วก็ ถามเขาอะไรเงี้ยไม่ได้เคยคิดชอบเลยน้องเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
ก็ชวนคุยไปเรื่อยเพราะว่าเหตุผลคือกลัวผี
ใช่แล้วก็พอมันเงียบไปแล้วก็น้องฮะมันก็ฮะมา เออให้เฮ้ยยังเว้ยยังอยู่
เออ ว่ายังอยู่
ยังอยู่ก็คุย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 ไปอะไรเงี้ย
ก็เริ่มมีความรู้สึกดีดีดีขึ้นเรื่อยๆไหม
รู้สึกว่าไม่ไม่รู้โดนใจอะไรมันตรงไหนรู้สึกเออผู้หญิงคนนี้มันเริ่มสวยเว้ย
เออ
มันเริ่มน่ารักเว้ย
อ่า
อะไรด้วยใส่ด้วยแหละ
ก็เลยเป็นความประทับใจ
แล้ว ปิดกล้องเลยขอเบอร์
อ่าเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้เจอกันอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็โทรคุยกันกุกกิก
โทรคุยกันกุ๊กกริบ
แล้วตกลงเป็นแฟนกันตอนไหน
อืมเป็นแฟนกันก็ตอนที่หนูเข้าไปขออนุญาตอายุ
บอกว่าอืม
อายุด้วยแหละ ว่าอาหนูขอคบกับผู้หญิงคนนี้ได้ไหมขอคบกับเด็กคนนี้ได้ไหมเขาบอกได้นั่นแหละก็เป็นแฟนกันตอนนั้นแหละ
จริงเหรอ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกลับไปแก้อะไรในอดีตอย่างเงี้ยน้องคิดน้องโกคิดว่าน้องโกอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตบ้าง
ก็มีหลายอย่างนะ
หรอ
นิสัยส่วนตัวบางช่วงอะไรเงี้ย
อืม เป็นไงอะดื้อ
แต่หนูรู้สึกว่าถ้าหนูตอบแบบว่ากำปั้นทุบดินพี่จะโกรธหนูไหม
ไม่โกรธ
หนูไม่อยากแก้ไขถ้าสมมติพี่บอกว่าถ้าแก้ไขได้
อืมถ้าแก้ไขได้
พี่จะ หนูไม่กลับถ้าแก้ไขได้หนูก็จะไม่แก้ไขเพราะว่าหนูรู้สึกว่า
อืม อืม
อดีตมันเป็นครูที่ดี
อืม
หนูรู้สึกว่าอดีตที่มันพลาดพลั้งมาเนี่ยมันยังมันยังเป็นพื้นฐานมันเป็น
อืม
อะไรให้กับเราทุกวันนี้ว่าเออเฮ้ย
อืม
สิ่งนั้นที่เราพลาดไปเนี่ยเราต้องไม่ทำอีกแล้วนะ
อืม
สิ่งที่เราเจ็บไปเนี่ยเราต้องไม่ทำอีกแล้วนะ
อืม
ก็เลยไม่อยากแก้ไขก็ดีแล้วเพราะทุกวันนี้เราก็ยังโอเคอยู่
อืม อืม
เราเป็นคนดีขึ้นมาได้เราก็ต้องมีอดีตที่ไม่ดีนั่นแหละ
อ๋อ
ถูกปะล่ะ
เชื่อแบบนี้ใช่ไหม
เชื่อแบบนี้นะ
แล้ว love is ของน้องโกะอะ รักคืออะไร
รักของหนูคือการเข้าใจซึ่งกันและกัน
การเข้าใจกัน
หลายคนบอก เรื่องเซ็กสำคัญนะ
อืมสำคัญไหม
สำหรับหนูไม่สำคัญนะขอแค่มองตาแล้วรู้ใจ
เหมือนประกาศเหรอ
พอละมันไม่ได้ขนาดนั้นพี่แต่เพียงแต่ว่า
<laughs>
พอเรามองตาแล้วเราเขารู้เราต้องการอะไร
อืม
พอมองตาแล้วรู้สึกว่าเออเราเข้าใจเขาพอแล้วมันไม่ต้องคนเราอ่ะพี่ถามว่าอยู่กันอายุเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ เรื่องเซ็กสำคัญไหมพี่
อืม
ไม่สำคัญถูกไหม
อืม
แล้วเราทำไมไม่ทำให้มันเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญตั้งแต่แรกล่ะ ถูกป่ะ ถามว่าอายุเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยไม่มีแรงแล้ว แต่ว่าพอถึงเรื่องนั้นบอกว่าคุณก็บอกว่าไม่สำคัญแล้วอยู่กันด้วยใจ
อืม
แล้วทำไมคุณไม่อยู่ด้วยใจตั้งแต่แรกล่ะ
อืม
ถูกป่ะ
ต้องมีความเข้าใจกัน
มันต้องมีความเข้าใจความรักของหนูก็คือแค่เข้าใจกันก็พอ
อืมอืม
แล้วแฟนคนนี้หนูต้องบอกเลยเลยว่า ชีวิตหนูไม่เคยมีแบบนี้มา
เขาดูแลเรา
เขาดูแลเขาก็แบบว่าเวลาเจอกันเนี้ยเขาจะ take care หรือว่าอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของชีวิตหนู
โอ้โห ขนลุกเกลียว
คือจริงๆพี่
จริงเหรอ
มันเหมือนว่าภาพนี้ขาดเข้าไปมันก็ไม่สมบูรณ์อะ
โอ้โหนี่เขาฟังอยู่นี่คือแบบว่าน้ำตาปรีดปรีดเลยนะอย่างงี้
จริงๆก็แบบว่า
ซาบซึ้งเลยนะ
หนูรู้สึกว่ามัน พอหนูมีเขาก็มามันก็เออชีวิตหนูก็สมบูรณ์อะ คือหนูไม่เคยคิดที่จะไปจีบใครหรือไม่ต้องการอีกแล้วพอแล้ว
อืม อ่า อ่า
มีแค่นี้ก็พอแล้ว
อ่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยอยากจะให้น้องโก้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการ Lovetaurant นะคะ สงกรานต์ปีนี้การเล่นน้ำ การเดินทางเราควรจะต้องยังไงดีคะ
คือการเดินทางเนี่ยแน่นอนก็คือ คนที่ คุณรักและคนที่รักคุณเนี่ยรออยู่ที่ปลายทาง
อืม จริง
เพราะฉะนั้นไปไปให้ถึงปลายทาง อย่าไปแบบว่าเมาแล้วก็ขับหรือว่าถ้าเห็นเพื่อนเมาแล้วขับเนี่ยเราขับไหวเราก็ขึ้นมาขับแทนเพราะว่ามันไม่คุ้มหรอกกับกับกับคำว่ากลับบ้านทีก็แบบว่าไม่ถึงบ้านอ่ะ
อืม อืมหรือผู้ชายเวลาแบบว่าเห็นผู้หญิงแบบ
นะ
อย่างเงี้ย
อันนี้ นี่หนูเห็นกับตาเลย
เป็นยังไง
ล่าสุดที่
ปีที่แล้วใช่ไหม
ใกล้ใกล้ๆกับอ่างทองบ้านหนู
อ่า
เชื่อไหมว่าผู้หญิงขับมอเตอร์ไซค์มาสองคน มันแบบว่ามันมันไปถึงมันไม่ได้ป้ายหน้านะมันรูดโลกก่อนเลยอ่ะ
แล้วผู้หญิงแต่งแต่งตัวบางไหมล่ะ
อ้าวจะเหลือเหรอ
<laughs> ฉะนั้นก็เล่นกันเราด้วยความระมัดระวังนะคะ
ระวังหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยสังคมบ้านเราก็ยังเป็นสังคมมุมพุทธอยู่แต่ก็วัฒนธรรมดีๆเนี่ยเราอย่าเอาวัฒนธรรมตะวันตกมารวมกับของเราเพราะว่าหนูเชื่อว่า
อืม
วัฒนธรรมประเพณีของเราเนี่ยดีอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมครับก็รักษามันไว้อย่างน้อย
ใช่
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พยายามรักษาเลยก็ อยากให้อยู่ถึงลูกๆหลาน
อยากให้วัฒนธรรมนี้เป็นวัฒนธรรมที่คู่อยู่กับคนไทยไปตลอดไปแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีเนาะ
คนไทย พี่คิดดู ฝรั่งเนี่ยเขายังยกย่องวัฒนธรรมเราเลย
อืม
ถูกป่ะแล้วทำไมเราไม่เคยคิดที่จะ อนุรักษ์หรือว่ายกย่องวัฒนธรรมตัวเอง
อืมวันนี้อาหารเป็นไงบ้างอะ
อาหาร
แต่วันนี้ขอบคุณน้องโกมากๆเลยนะโหอุตส่าห์มาที่บ้านพี่อ๋อมอุตส่าห์เคคิวมา
ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา
ได้ข่าวว่าเย็นนี้ต้องพาที่บ้านไปเที่ยวด้วย
ไปเที่ยวทะเลไปเกาะทะลุกัน
นี่ อ่า
หลานเก้าคน
นี่
ลูกหลานใครมั่งก็ไม่รู้
<laughs> เยอะมาก โอเค วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกับอ๋อมได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งนะคะ ในรายการ Lovetaurant นะคะ วันนี้ขอขอบคุณร้านลามาริลาใบสกาวใจ
ครับ
อยู่ที่ทองหล่อมาร์เก็ตเพลสทองหล่อ
อ๋อ ครับ
แล้วก็อยู่ที่รัชโยธินด้วย
อ่า
อ่า เอาอะไรมา
มาป่าไว้ปืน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 พี่เอาอะไรยังอะไรเสร็จแล้วจะได้ฉีด
โอเค เราก็มี
อ๋อ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ เอาชื่อสองชื่อมาผสมกันไวตามิลกับสตรอเบอรี่
อ่า
ไวตาลี่
<laughs>
หนุ่มสาวชาวบ้านฝากจิตใจจริง